สวัสดีครับ อยู่กับเสือพาไปนะฮะ ป้าไทยบ้านชวนมาทางนี้นะครับอ่ะมาดูเนาะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ที่ท้ายทุ่ง ป๊าดดูควัน
อืม
คุณผู้ชม
ปลา
เออ โอ้โหคุณผู้ชมดู
เขาบอกว่าย่างอบสมุนไพร
ฮะ เราจะติดแดงติดเหลืองไหมเนี่ยควันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอ๊ะเขาบอกอ่ะ
ฮะ
โอ้
ป๊าด
อบย่างสมุนไพรงัวเหรอ
อบซาวน่า
เหรอ
ฮะมันจะติดเหลืองติดแดงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถ่ายหน้าเราก่อนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาถ่ายหน้าเราก่อน
ไม่ติดนะเพราะว่าเรา
โอ
อ้บสมุนไพรชาวหน้าให้หน้าขาวใช่ไหม
ย ควันมันเยอะมากเลย
เออนะ
อบซาวน่าให้มัน
อบสมุนไพร
ให้มันอะไรนะ
หน้า
โอ้ ไม่เห็นเลยนะคะไม่เห็นบุญเหลือบุญรอดเลย
เดี๋ยว
ยุงไม่มีเลยแบบนี้
เดี๋ยวถามหน่อยไม่ใช่สุกแล้วเหรอ
อ๋อไม่ค่ะอบสมุนไพรสุขภาพร่างกายดีนะนี่
คุณผู้ชมดู โอ
เห็นไหม้
ยดูนะแม่ดาทำอะไรเนี่ยนะน้องวัวจะสุกแล้ว
นี่แหละสุดยอด
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอ้น้องสองตัวก็
้
เมาก่อน
เขาชอบแบบนี้ไม่มีลิ้นไม่มีไรไม่มียุงเลย
เออ
จริงเหรอดาดา
จริงค่ะ
อ๋อ
ถ้าแบบไฟลุกนะมันอุ่นซื่อๆแต่ว่าแมลงไม่กลัว
เราต้องเชื่อเขาเพราะเขามีความรู้นะเสือ
แล้วแล้วมันไม่สำลักควันเหรอ
แต่ถ้า ไม่
เออ
เหรอมันมีวิธีหายใจของมันอยู่ใช่ไหม
นี่อสมเห็นไหมอสมไล่ยุงวิธีไหน
ฮะ
อสมไล่ยุงวิธีไหน
ก็ใช้ทรายอาเบด
ก็นั่นแหละก็เป่าควันไม่ใช่เหรอ
โอ้ มันคนละอย่างกันหรือเปล่าดาดา
อันนี้ก็สมุนไพรไล่ยุงอย่างดีนะเนี่ย
อ๋อคิดซะว่าเป็นการพ่นหมอกยุงไล่ยุงควัน
แมนค่ะ
อืม เป็นแบบเป็นหมอกธรรมชาติ
คืออีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวไฟว่าเห็น เอฟ ซีหลายๆท่านนะที่คอมเมนต์มาว่ากลัวไฟมันจะปลิว
อืม ครับ
เพราะว่ามันมีฟางแล้วก็มีแกลบ
คือพยายามจะมองหาวัว หาวัวไม่เจออ่ะคุณผู้ชมค่อยๆเพ่งไปนะนี่นะ
นี่ค่ะ
ค่อยๆเล็งไปนะ
แบบนี้แหละชอบ
นะแม่บุญ
เนี่ยเบื้อง
ชอบ
เหลือ
หลังการถ่ายทำ
เขาบอก
แม่บุญเหลืออ่า
เดี๋ยวให้ดูนะคะ เอฟ ซี
อยู่อยู่ตรงนี้อ่านะอันนี้แม่บุญเหลือเออนี่นี่นี่
เห็นไหมเขาชอบไหม เขาชอบไหมถามหน่อย
อันนี้ลูกบุญรอดนะฮะ
ถามนะตอบนะ
โอ
ตอบนะว่าชอ้บไหมแบบนี้นะ
นั่นไปถามวัวอีกชอบไหม
ป๊าดดูควันนะดูควันดิ
เขาบอกว่าชอบจ้า
ป๊า ดไอ้สิ
แบบนี้
โอ้
งูไม่มีมาเลย
โอ้
เอฟ ซี ท่านถ้าไม่ถูกก็คอมเมนต์แนะนำได้นะคะ
ดาด้าแล้วแล้ว
ฮะ
เนี่ยมูลวัวเนี่ยเราจะจัดการยังไง
ก็ตากแห้งไง
อืมมันต้องมีที่ตากโดยเฉพาะใช่ไหม
เออถ้าเราถ้าเรายื่นหลังคามาอีกเนาะ
อ่าอ่า
เราก็เอามาเก็บ
โกย
นะโกยไง
อ่าเวลาน้องวัวเขาอึปุ๊บเราก็ตักใช่ไหมตักแล้วก็มาสำหรับ
แมน คือ เราก็ตักมาไว้เป็นกองปุ๋ยไง
ตาก อ่า
ตากแห้ง
ใช่
เป็นกองปุ๋ยแล้วพอมันแห้งแล้ว
ก็เอาไปใช้งาน
เราก็เอาไปใส่นาไปใส่ต้นไม้ใส่อะไร
ดอกไม้ใส่อะไรของเราไปไม่ต้องไปซื้อ
ต่อไปนะแถวนี้นะงามหมดเลยล่ะ
อืม อืม
เพราะว่า เขาเรียกว่าสีมันก็เป็นปุ๋ย
อืม
เห็นไหมที่ที่เขาทำน้ำปุ๋ยหมักนะ
อืม
เขาก็เอาเอาขี้วัวแห้งบางที ขี้วัวที่มันเอามาแล้วเขาเอาน้ำมันนะ
อืม
เอาน้ำมันไหลลงไปน่ะที่น้ำแดงๆน่ะเขาเรียกว่าน้ำปุ๋ยสดน่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ สุดยอดเลย
แปลว่ามันโอเคนะนี่เพราะมันมีลูกหนีเนาะ
ก็โอเคมันไม่ร้อน
เออเนี่ยเขาไม่ได้ลุกหนีเลยนะคุณผู้ชม
เออมันไม่ร้อนค่ะ
โอ้ยแต่ควันมันเยอะเกิน <laughs> ค่อยก็ถ่ายออกเฉียงๆหน่อย
เออ
เออเดี๋ยว เอไอตกใจ
คือมันไม่ร้อนนะคะมันไม่ร้อน
เนี่ยเขานั่งนิ่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยแปลว่าเขาโอเคนะเขารับได้เนาะ เขาชอบแหละนะครับ ถ้าเขารู้สึกไม่ดีเขาจะต้องแบบลุกหนีออกไปจาก
ถ้าไฟลุกน่ะมันมันทำให้อุ่นแต่ว่าแมลงมันไม่หนี
จากตรงนี้แล้วแหละ มันแล้วก็มาอยู่ได้แป๊บเดียวใช่ไหมถ้าไฟลุกอะเนาะ
เออถ้าไฟลุกแมลงมันไม่หนีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็กลัว
อืม
กลัวแบบว่ากลัวไฟมันจะปลิวกลัวลมจะพัดน่ะนะ
อืมเขามีทั้งฟางทั้งแกลบอย่างนี้เนาะ
ไหนลูก นะอืมลูกเออแล้วถ้าถ้าเราทำแบบนี้
อืม
จ้าเหลือ
เราก็ได้พัฒนาพื้นที่ไปด้วย
อืม โล่งเลยเนาะ
โล่งแล้วก็เราไม่ต้องกลัวว่าไฟมันจะ ปลิวนะเพราะว่าเราพยายามเก็บ
อืม
เราพยายามเก็บให้มัน พัฒนาไปแล้วก็อบซาวน่าให้น้องวัวไปด้วย
โอ้ คุณผู้ชมนี่นะฮะวิธีการ แต่ก็แต่ก็ต้องเชื่อเขาแหละนะเพราะดาด้าเขามีประสบการณ์การเลี้ยงวัวมานาน
เห็นไหม เสืออะไรนะ พ่อแม่เราอยู่ฟืนอยู่ไฟก็ใช้ไม้เป้านี่แหละ
อืม
เอาไปปูบนเตียงแล้วก็เอาถ่านใส่แล้วก็เอาเกลือโรยลงไปในถ่านแล้วก็
อืม
เราก็นอนย่างแบบ ร่างกายเราจะแข็งแรงไวฟื้นตัวไวหลังคลอดบุตรนะคะหลังคลอดลูกนะ
อืม อืม
เห็นไหมเนี่ยเราพัฒนาไปทุกวันทุกวันก็เกือบจะหมดแล้วล่ะ
อืม
พอหน้าแล้งมันน่ากลัวนะ หน้าแล้งมันน่ากลัวถ้าถ้าเรามีเศษใบไม้
เดี๋ยวก็ได้ท่อนฟืนนี้ไว้ใช้ต่อเองเนาะ
แมน
อืม
ฟืนเราก็เอาไว้ก่อไฟได้เอาไปทำหุงข้าวได้
ครับ
เสือไม่ได้ลงไปในนาแล้ว
อืม
ต้องกลับไปเอาหมวก
อ๋อ โอเค
เราก็พัฒนาไปวันละเล็กวันละน้อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หมด
ไปก็ได้ไปแล้วเรา
อ่ะ ทุ่งนาของเรานะฮะ โอ้ มันมีเหมือนมีปลาเยอะนะเนี่ย
อู้จะได้เอามาปล่อยเยอะป้าที่บ้านก็เอามาปล่อยเยอะ
เนี่ย มันมีเสียงมีการเคลื่อนไหวของผิวน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมนะฮะ โอ้ ข้าวงามเนาะนะครับ นู่นนะฮะ แปลงด้านในนะฮะ ปกติแปลงนี้จะไม่เคยได้ผลเท่าไหร่นะ แต่ปีนี้สวยงามนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยวเราก็แบกมาได้เลย
โอ้แปลงหลังบ้านยาชิเขียวขจี
งามมากมาก
เออ นี่นะฮะคุณผู้ชมดูนะครับมันเขียวเข้มเลยนะ ว้าว
นี่ยิ่ง ยิ่งตรงนั้นที่เราทำแปลงผักกันยิ่งเขียวเลยนะ
เออนู่นนู่นนู่นจุดนั้นน่ะ
เพราะว่าปุ๋ย
นี่คุณผู้ชมตรงนี้แหละ
ปุ๋ยมันหลงเหลืออยู่เนาะ
ที่ปลูกผักหลายอย่างเนาะนะแล้วก็มีการใส่มูลวัวลงไปนะครับมันก็เลยข้าวงามนะนะฮะ
แต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าดูดูดูปลาเยอะนะ
เออนั่นแหละเสือถึงบอกว่ามันได้เห็นเหมือน
เห็นไหม
เหมือนปลามันกระโดดมันวิ่งมันแหวกว่ายน้ำอ่ะ
แล้วก็น้ำน้ำ น้ำมันเยอะกว่าที่อื่น
อืม
รู้ไหมน้ำเยอะตรงไหนเสือรู้ไหม เสือไม่รู้หรอกพอแรงๆเสือไม่เคยเดินมาตรงตรงตรงนั้นน่ะ
มาจากไหน
มันจะเป็นตาน้ำที่ซึมมานั่นน่ะ
เอาละ
บริเวณนั้นน่ะที่ที่มันต่ำๆนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เออตอนแรงๆอ่ะป้าที่บ้านเดินมาดูเอ๊ะน้ำมันทำให้แฉะตลอดไง
อ่า
ป้าที่บ้านก็เลยไปเดินดูมันจะมีน้ำซึมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนั้น เออมันจะเป็นตาน้ำเนี่ย
อ๋อ เป็นตาน้ำที่มาจากป่าเนาะ
นึกไหมใช่อันนี้วิ่งนี้มันทำให้มีน้ำเยอะกว่าเขาเพราะว่าอ่าอัดไว้ตาน้ำมันซึมมาเรื่อยมาเรื่อย
อื ม อืม
อืมนั่นแหละ
พวกแปลงนี้น่าจะได้ผลผลิตแบบ
ดีเหรอ
อืมดี โดยเฉพาะแปลงเล็กน้อยเห็นไหมที่ติดพี่ยูโรอ่ะติดที่ดินพี่ยูโรตรงโน้นอ่ะ
อืม
ปกติเนี่ยมันกระล่องกระแลงเลยนะแปลงโน้นอ่ะ
อืม
เออแต่แปลงนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืมเขียวขจีหมดเลย อีก อีกกี่เดือนนะ
นี่
ข้าวมันจะท้อง
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าข้าวท้องเลยเหรอ
ใช่ กลางเดือนหน้านี่แหละ
นี่ไงตอนที่เรามาดำอะหญ้าเขาใช้แบบตรงนี้นะมันจะแข็งมากเลยนะ
ดำแห้ง
เออดำแห้งแต่ตอนนี้มันดำแล้ว
เออ ต้องหาอะไรแบบว่า
เออ
มาทิ่มก่อนเราถึงจะดำแต่มันก็ได้ผลผลิตที่ดีมากนะฮะ
เออ
แล้วมันกลิ่นหอมอะไรฮะ
แม่ ฮะ
กลิ่นหอมหญ้ากลิ่นหอมใบไม้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใบข้าวป่ะ ฮะเสือ
เออ
ค่อยได้ดูคลิปเสือไปอะไรกันไปกับแม่ไปถาง ทางคณะ
ดำซ่อม
เอาดำซ้ำ
เออแล้วก็ไอ้ไอ้ที่ใบมันสูงๆอย่างเงี้ยตัดออกอ่า
อ๋อ ของเราไม่ได้มาตัดเลยเนาะ
ที่บ้านเขาจะทำแบบนี้อ่าเขาบอกว่าถ้าไม่ตัดออกอ่ะถ้ามันสวยไปเนี่ยข้าวมันจะล้ม
อ๋อ
อืมเพราะมันสูงมากไง
ไม่น่านะที่ชาวนาชาวอีสานเขาไปตัดเอาเอาเครื่องตัดเลยเนาะ
ตัดใบ ใช่เครื่องตัดหญ้านี่แหละไปตัดใบเลยอืม
เออ เออ อ๋อรู้แล้ว
มันจะได้เตรียมตัวที่จะแบบว่า
อืม
มีมีเมล็ดเยอะไง
มัน มันงามเกินไปหรือเปล่า
เออมันงามเกินไปเดี๋ยวมันจะดูแลแต่ใบอย่างเงี้ยนะอืม
อืม ใช่ อืม
โอ้โหแปลงหลังนาเราเอ้ยนาหลังลากบ้านเราก็สวยนี่
รู้สึกว่าจั่วจั่วห้ลังคาบ้านเสือน่าจะเด่นนะ
โอ อืม
นะเขียวกับเหลืองตัดกัน
อ้าวสีห้องน้ำเรามันซีดแล้วเนาะ แต่เรามีสีอยู่นะ
มันโดนฝน
เราจะทาซ้ำไหมล่ะ
ได้
เรามีสีเหลือมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งสีเก่าอ่ะ เออนะเดี๋ยวเราหาเวลามาทาซ้ำนะฮะ
นี่ดูท่าทางอากาศฝนจะตกไหม
ตกครับ
ตกเหรอ
อืม อีกชั่วโมงหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าวเราจะทำอะไรได้เนี่ยอยู่ที่ครัวเนาะไปทำกับข้าวกินกัน
อืม ป๊าดตะไคร้คุณผู้ชม
บอก
โอ้โห มิด
เป็นสลัวเลย
มิดเลยป้า
โอ้มิดหัวเสือเหมือนกันนะไม่ต้องมิดหัวป้าในบ้านนะ
โอ้โหทำไมตะไคร้มันงามขนาดนี้
ฮะ ฮะ แต่ได้ปลูกแค่ต้นเดียวนั่นเนี่ย
อ๋อแต่ละหลุมน่ะเหรอ
เออ
เออคุณผู้ชมดู
ไม่น่าเชื่อมันขึ้นเลย
จากหลุมละต้นนะฮะมันกลายเป็นหลุมละสองร้อยต้นแล้ว
อืม
โอ้โห งามจริงๆ คิดถึงตอนที่แม่ทำส่งตลาดสมัยนั้นโลละเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ให้โลละสิบแต่ก็ไม่ได้ทำแล้ว อ่ะดูดิป้าที่บ้านพาเสือเดินมาคุณผู้ชม อันนี้อะไรฟักแฟงเหรอมีลูกไหม
มีนี่ไงกำลังออกดอกป้าที่บ้านไอ้ย่าเด็ดไปสองลูกแล้ว
อ๋อนี่ไง อ้าวบวบหรืออะไรเนี่ย
บัวบัวที่เสือเด็ดมานี่
อ๋อบวบเหมือนกับที่เราปลูกที่สุรินทร์เลย
นี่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  เสือนี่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 
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้
เห็นไหมเหมือนกันที่สวน
เออพันธุ์เดียวกันนะฮะ บวบไร้เหลี่ยมไม่รู้เขาเรียกบวบอะไรใครรู้บ้างคุณผู้ชม
กินยังไหมวันนี้บวบยังเหลือ
คิดอีกเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
วันนี้เราจะปอกเปลือกเนาะ
อืม
เมื่อวานเราไม่ได้ปอกเปลือก
อ่านะฮะตอนนี้เราก็ลัดเลาะ <laughs> มา มาจะถึงหน้าครัวกลางแล้วคุณผู้ชม อ่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ฝากชมให้อย่างน้อยห้านาทีเนาะแล้วก็สำคัญเลย
นะ
ติดด่านให้ด้วยนะคร
ว่า เสือบอกัว่า
บ สวัสดีครับ
พงสุดารีบมาวันนี้เฝ้า